ร้านคุกกี้ซึ่งชื่อร้านอะไรวะแป๊บนึง
วาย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 น้องน้องดิน ก็
อ้าวแบตจะหมด
อาจจะชอบ
ต้องเปลี่ยนแบต
อะไร
วันนี้เป็นวันที่ปัญหาเยอะมาก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะเราก็กลับมาต่อจากคอนเทนต์ที่แล้วที่เรารีวิวขนมไปถูกไหมวันนี้
ใช่แล้ว
วันนี้เราก็มารีวิวขนมต่อ
เย้
โดยร้านที่เราเลือกมาวันนี้นะ ร้านคุกกี้ซึ่งชื่อร้านอะไรวะแป๊บนึง
แพงมาก ซื้อมาทั้งหมด สี่ชิ้นนะคะ ในราคาเท่าไหร่คะ
ทั้งหมดร้อยสามสิบบาท ค่าส่งอีกแค่ห้าสิบบาท คือมันถูกมาก
ตรงไหน
ร้านนะชื่อร้าน Baker Baking Club ซึ่งคือต้องบอกว่ามันเป็นคุกกี้ที่มันเป็นแบบ soft bake ก็คือมันจะมีความแบบกรอบนอกนุ่มใน ซึ่งถือว่าราคา
กรอบนอกนุ่มใน soft-baked อืม
ซึ่งถือว่าไม่แพง เพราะว่าปกติอะถ้ามันเป็นแบบคุกกี้นิ่มอย่างเงี้ย จริงๆชิ้นหนึ่งมันขายอยู่ที่ประมาณห้าสิบ ห้าสิบแบบเจ็ดสิบอะไรเงี้ยพวก
แต่ฉันชอบกินคุกกี้นิ่มมากกว่านะ คุกกี้นิ่มมันจะอร่อยกว่าเนาะทุกคน
ก็ก็เออ ก็ไปซื้อเบน มารสแรกนี่คือหน้าตาน่ารักมาก
อ้าว ตอนแรกคิดว่าเป็นซอง คิดว่าหน้ามันคือเป็นซอง กำลังจะบอกเลยว่ามันธรรมดามาก แต่หน้ามันแอบเยิ้มนิดนึงนะคะ
อืม
วาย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 น้อง น้องดิน
นี่คือรสแรก
รสรสอะไรนะ ซื้อมาไม่เคยจำได้นะคะ
ไม่ตอนสั่งก็คือบอกเขาว่าเอาทุกรสอย่างละรสไม่ได้ถามชื่อรส
ซึ่งมันมีทั้งหมดสี่รสนั่นเอง
ใช่ ตอนนี้เขามีแค่สี่ อันนี้คือรส Chubby Monster นะ
Chubby Monster
อันนี้ราคาชิ้นละสามสิบ เป็นรสเดียวที่ที่สามสิบ
โอ้
นอกนั้นจะสามห้า แต่ว่าสามชิ้นร้อย อ้าวชิบ
อะไร
แกะได้ปะวะ กำลังคิดว่าต้องไปเอากรรไกร
ก็ไปเอากันไกรสิ
อ่ะ ถือ
A few moments later.
กรรไกรไหม
ตอนนี้ปัญหานะคะ ก็คือหากรรไกรไม่เจอเร็วๆ อีกได้แล้วค่ะ ไปตัดออกนะคะ ช่วงนี้ นี่นะคะ โอ้ ดมกลิ่นแล้วเหมือนคุกกี้ปกติค่ะ
ก็คือมาตรฐาน
ให้น้องกิน
ง่ายเนี่ย
อันนี้นะคะ เป็นเบบี้แจ็คแจ็คนะคะ สังเกตชุดนะคะ
มึงกินเถอะขอร้อง ได้อยู่ก็
ได้อะไร
รสชาติได้อยู่ก็ตามไม่เคยก็คือมันจะแบบกรอบนอกนุ่มใน แต่ว่าไม่รู้ว่าคือถ้าสมมติเราเอาไปอุ่นเงี้ยมันอาจจะนุ่มขึ้น แต่นี้ก็คือไม่ได้อุ่นอะไรเลย
โอ้ย กินยังไงอะคะ
ก็หัก หักเยอะไปป่ะ
เอาเยอะไปอะ ก็ฉันอยากกินตามันด้วยอะ ไอ้ภูไม่ยอมไม่กินตา
เป็นไงรสแรก
ก็ดีแต่หวานไปหน่อย
มาตรฐาน รสที่สองไปที่รสที่สองดีกว่า
หวานอะ หวานไปนิดนึงเป็นคนไม่ค่อยชอบกินหวานเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดใครชอบกินของหวานก็
อ้าวแบตจะหมด
อาจจะชอบ
ต้องเปลี่ยนแบต
อะไร
เดี๋ยวกลับมาต่อกับอันที่สองขอเปลี่ยนแบตกล้องก่อน
A few moments later.
เรากลับมาอีกครั้งอย่างแบตกล้องที่เต็มเปี่ยมแล้วโอเควันนี้เป็นวันที่ปัญหาเยอะมาก อันนี้คือรสที่สอง
อันนี้น่ารักค่ะอันนี้น่ารัก
อันนี้คือรส Twinkle Chiki ก็จะมีความช็อกโกแลตช็อกโกแลตหน่อยอาจจะหวานน้อยกว่ารสที่แล้วเพราะว่ารสที่แล้วอาจจะติดหวานนิดนึง
แกะเลยแกะเลยอันนี้หน้าตามันจะน่ารักนะคะแก้มมันจะเป็นรูปดาว
น่ารักเหมือนเรา
เสียเวลาช่วงแกะเนี่ยแหละค่ะ
เอ้ยอันนี้ดูนิ่มกว่าอันนี้ดูนิ่มกว่าอันนั้นมันจะดูแบบตรงข้างนอกมันจะ
มันละลายหรือเปล่ามันเลยนิ่ม
คุณอาจจะไม่รู้อะ
ทำไมแกะแค่นั้นนะ
อันนี้นิ่มกว่ายังมีความแบบเหนียวกว่าหนุกกว่าอันที่แล้วมันจะมีความแบบข้างนอกมันจะกรอบนี่คือข้างนอกไม่กรอบแบบ แบบก็คือจะออกแนวเหนียวเหนียว
อันนี้นิ่มนะ
อืม
นิ่มเกือบทั้งชิ้นเลย
จะออกแบบเหนียวเหนียวนุ่มๆอืม
หนึบหนึบ ฉันจะกินดาวไปด้วย Twinkie Star
คือจะหวานน้อยกว่ารสที่แล้วแต่ว่าคือความช็อกโกแลตมันก็จะไม่ได้แบบอะไรขนาดนั้นนะ มันไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบช็อกโกแลตขนาดนั้น แต่หวานน้อยกว่า
อืม
อืม ก็ถือว่าดีอยู่
อันนี้ดี ดีกว่าเมื่อกี้เมื่อกี้หวาน
มารสที่สามอันนี้คือรส Baby Cupid
Baby แจ็คแจ็ค
แกะดีกว่า อันนี้ก็จะมีความแบบเหมือน Red Velvet มั้งอันนี้ไม่รู้อันนี้คือมโนมโนเองไม่ได้อ่าน
น่าจะใช่เพราะว่าสีมันออก
คือสีมัน
โทนแดงๆแล้วมันก็นั่นแหละ
เออมันก็น่าจะใช่แหละ
เน้นโทนแดงแต่ปกติเป็นคนชอบกิน Red Velvet นะพวกเค้กอะไรเงี้ย ไอ้ปูทำไมชอบแกะซองทีละนิดทีละนิด
อันนี้ก็ยังนุ่มกว่ารสแรกอยู่
อืมรสแรกอะกรอบไม่กรอบมันเออมันกรอบกรอบ
รสแรก รสแรกคือ มันไม่ได้กรอบแบบกรุบกรุบแต่คือมันจะมีความกรอบนอกอยู่แต่อันนี้ก็คือนุ่มกว่าแต่ก็คือจะไม่ได้แบบ มันจะไม่ได้ฉ่ำมากนะคือถ้าเคยกินคุกกี้นี่แบบบางร้านมันจะออกฉ่ำแต่อันนี้ไม่ได้ออกฉ่ำ
ถ้ามันฉ่ำมันน่าจะอร่อย
อืมแต่อันนี้มันจะไม่ถึงขั้นฉ่ำแต่ว่าก็ถือว่าได้อยู่
เออแต่รสนี้ก็ใช้ได้อยู่นะ
อืมอันนี้ก็ถือว่าดีอยู่
มันไม่เหนียวอ่ะ
แต่ว่ารสที่แล้วอร่อยกว่า
เออรสที่แล้วอร่อยกว่าแต่ว่าเนื้อสัมผัสอันเนี้ยดีกว่า
อืม
เพราะว่าอันนั้นแอบหนึบไปนิดนึง กินแบบน่ารัก
เดี๋ยวจะมาถึงอันสุดท้าย
ยังไงวะ
ซึ่งน้องแบบอันเล็กสุดเลยอะ น้อง
แต่แพงนะ
เออ แต่น้องน้องราคาเท่าอันใหญ่ๆเลยนะ นั่นแหละ อันนี้นะ ชื่อน้อง มาชี่ เป็นแบบมาร์ชเมลโล่ ส่วนตัวเป็นคนชอบกินมาร์ชเมลโล่มาก
ส่วนตัวไม่ชอบกินมัชเมลโล่
มัน คิดว่ารสนี้น่า น่าจะหนึบหรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นแบบมาร์ชเมลโล่ข้างใน พอมัน
มัชเมลโล่
พอมันแบบละลายอย่างเงี้ย มันน่าจะแบบหนึบหนึบคิดว่า
แล้วมันไม่มีหน้าเหรอ
มันมีหน้านี่ไง
มันเหมือนคนแก่เลยอะหน้าแบบย่นย่น
อย่าว่าน้อง
น้องเลย นี่คุณลุง อ้าวจมูกหลุด
เอ้ยเนี่ย
เอ้ยแต่มันสวยมาก
เอ้ยแป๊บหนึ่งมันต้องออกมาแกะข้างนอกแล้วล่ะน้องคนเนี้ย
น้องจมูกหลุดนะคะ
น้องจมูกหลุดอ่ะ นี่ จับจมูกน้องไว้แล้วดู อ้าว
อะไรวะ
fail นิดหน่อย mission fail นิดนึง
เฟลไปมาก
เนี่ย นี่เนี่ยมันก็จะ
นี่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  นี่ ไม่ใช่ชีสนะคะมัชเมลโล่
อร่อย
หวาน หวานไปนิด
ถ้าให้เรียงลำดับนะ
ช็อกโกแลต
รสนี้อร่อยสุด
ช็อกโกแลตอร่อยสุดลองมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
ใช่ลองมาอันนี้ ลองมาเป็นอันนี้ก่อน แล้วค่อยเป็น Red Velvet
อันนี้เอ้ย red velvet ก่อนแล้วก็อันนี้
ก็เรื่องของคุณเชื่อใครก็มันก็เป็น ก็ไปคิดเอาเอง แล้วก็อันนี้
แต่อันแรกหวานไปหน่อย
แต่จริงๆน้องคนนี้เขาก็โอเคอยู่ แต่ว่าน้องคนนี้เขาถูกสุด น้องคนนี้เขาสามสิบ คนหนึ่งสามห้า
แกทำอะไรวะ มันจะหมดแล้วอะกินให้หมดเลยอะเก็บไว้
เก็บไว้ <laughs> มันจะเก็บไว้
ถ้าเก็บไว้ไง
เหลือยังกระเศษ
เขาเรียกว่าชิมเป็นมารยาท
เออ นั่นแหละ นะจ๊ะ คลิปนี้ก็คือประมาณนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ
เดี๋ยววันหลังจะพาเบบี้แจ็คแจ็คมารีวิวการแต่งกายนะคะ
ไม่ เดี๋ยววันหลังคลิปหน้าเราจะไปพบกับการรีวิวสิ่งมีชีวิตที่สำคัญที่สุดในบ้านเรา
ก็คือเบบี้แจ็คแจ็ค